อ่า
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ
นี้ยังไงคะของเราเรื่องอะไร
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเลยครับ ที่ได้ได้เล่นกับน้องเป็นแบบ
อืม
line up จริง ๆ เลยครั้งแรกชื่อเรื่องว่า
เต็มๆเนาะ รักครูเท่าโลกนะครับ Love You Teacher ครับ
Love You Teacher ครับเป็นเรื่องแรกเลย
อืม
แน่นอน
โอ้ย
เอ้ยมีนะ ผมว่า
จริง ๆ
มันครบรสอะเรื่องเนี้ย มันจะมีทั้ง
เออ
part ที่เป็น comedy แฟนตาซี
ใช่ แล้วก็มีเอ่อ comedy นี่ผู้กำกับบอกว่าให้พูด comedy กี่โมง
กี่โมงอ่ะ
<laughs> มีแฟนตาซีแล้วก็มีโรแมนติกด้วย
เยอะ
อ่า ก็เป็น feel good อบอุ่นหัวใจครับผม
ครบรสครับ
เรียกว่าพอเปิดตัวใน line up แล้วเป็นยังไงบ้างคะซันต้าเรา
อ่า
ก็ถือว่า
<laughs> ตื่นตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นกับผลงานนี้มาก
เออ
แล้วก็จริง ๆอ่ะแอบแอบกังวลด้วยว่าแบบจะออกมาดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาเขากังวลมากว่าเขาอะเล่นพอเขาต้องเล่นเป็นเด็กเจ็ดขวบ
อืม
ว่าเขาจะเล่นดีไหมไม่ดียังไงเขาก็จะถามตลอดกับพวกพี่ๆจริงๆอยากจะบอกว่าดีมาก
อันน่ะ
จริงๆจริงๆขนาดยังไม่ได้เวิร์กช็อปยังไม่ได้อะไรนะแต่เออดูแบบดูเป็นเด็ก
ชอบใช่ไหม
ชอบเลย ชอบเลยเด็ก
ชอบอะไร
เด็กเจ็ดขวบ
<laughs>
อ่ะแล้วในฐานะรุ่นพี่ผ่านตรงนี้มาก่อนนี่แนะนำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้โหก็จ่ริง
นี
ๆ ก็ไม่ได้แนะนำอะไรจริงน้องก็เก่งอยู่แล้ว
เอ้ยโอ้ย
ก็ มีอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดแล้วกัน
เออ
อ่ะแล้วในเรื่องพี่เพิร์ธยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็จะเป็นครูพบเมฆครับ
อืม
ก็คือเป็นคุณครูที่ไม่ชอบเด็กเลย
ใช่
แต่เราอะต้องเจอเด็กเพราะว่าเราตามแฟนของเรามา
อืม
ก็ทำให้โหต้องปวดหัวกับเด็กอยู่แล้ว
อืม
แล้วกลับกลายเป็นว่าตัวของ
ของโซน้องโซล่าเนี่ยกลับไปเป็นเด็กอีก
โซล่าเนี่ย เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุรถชน
เกือบใช่
ก็เลยต้องกลายเป็นว่าต้องเจอเด็กยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมง
อา
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าความสัมพันธ์ทางเนี้ยมันจะรอดยังไง
เออ
ซันต้าถูกรถไปไกลมาก
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็น้องโซล่าครับจริงอ่าจริงๆชื่อโซล่าครับก็เป็นครูที่แบบจะขั้วตรงข้ามกับ
อืม
ครูพรหมเมฆเลยก็คือจะเป็นครูที่แบบรักเด็กมากจะเอ็นดูเด็กมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเรากลายไปเป็นเด็กเจ็ดขวบอีกครั้งหนึ่งอ่ามันก็จะมีปมให้ทุกคนตามมารอติดตามกันอ่า spoil spoil ไว้ก่อนนิดนึงครับ
อันนี้นะครับ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
โอ้โห
<laughs>
ยัง
เรียกได้ว่า
เรียกได้ว่ายังอยู่ในไข่
ก้าวแรกแล้วกันครับ
อ่า
เป็นก้าวแรกพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละ
อืมนี่
ก็น่าน่าจะเป็นอยู่ในช่วงเขียนบทกับอะไรพวกนี้อยู่
ก้าวแรกที่เตรียมจะก้าวไปพร้อมกัน
ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
ก็ต่อไปไฟไหม้สบงอะไรอ่ะก็ตลกแล้ว
ไป
แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีโอกาสทำอะไรมาด้วยกันแบบเยอะมากอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องนี้คือสบายมากพร้อมเลย
พร้อมนะผมรู้สึกว่าเออผมได้ละลายพฤติกรรมกับน้องในเรื่อง
<laughs> ครับ
Perfect สิบ Liner ไปแล้ว
อา
แล้วค่อนข้างที่จะสนิทมาก
ครับ
ต่อไปน่าจะกัดกันแล้ว กัดกันแบบสนุกสนุก
<laughs> เฮ้ยไม่พวกเรารักกัน
รักกัน
ก็
กันแน่
ก็ได้
รักกันจ้ะ
<laughs> รักรักรักครับผมก็
นี่นี่คือมีแผนอะไรยังไงบ้างเพราะว่าน่าจะเปิดกล้องหรือจะแบบอะไรยังไงเมื่อไหร่
ผมว่าน่าจะช่วงกลางๆปีหน้าเพราะว่าเรามีติดซีรีส์เก่าของพวกเราอยู่
กลางกลางปี อืม <laughs> ใช่
ของต้าก็คือ Revamp
ใช่ครับผม
ของผมมี Scarlet Heart อยู่
เออ
ก็เลยที่ยังไม่ได้ถ่ายก็เลย
โห Scarlet Heart
ยาวๆฮะ ยังไม่ทันเริ่มเลย
ยาวๆ
Scarlet Heart
เออ
อ่าหมายถึงว่าปีหน้าอาจจะได้
ครับ
เริ่มเห็นบ้างแหละเราเป็นอะไรบ้าง
อาจจะเป็นปลายปีไม่ก็กลางปีฮะถ้ามีโอกาสเร็วขึ้นมาหน่อย
ใช่ ครับผม
แต่ระหว่างนี้เราก็จะมี Perfect สิบ Liner อยู่
ใช่
ยาวๆไป
ให้ทุกคนรอติดตามนะครับยี่สิบสี่
ครับ
ตอน
ดูให้ตาเปียกเลย
<laughs>
อ่ะดูเรื่องนี้ให้ชินตาก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเจ็ดขวบ
นี่ใช่ครับผม
ใช่ รับรองว่าแตกต่างแน่นอนครับ
แตกต่างสุดๆ ทั้งภพเมฆแล้วก็ทั้งโซล่าเลยครับผม
น่ารักแน่นอนครับ
นี่
ฝาก
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเรื่องนี้พวกเราจะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับผมก็รักครูเท่าโลกนะครับ Love You Teacher
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับพี่องค์ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ครับ